ที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการที่ขอรับงบประมาณ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนของประชาชนที่จังหวัดพิษณุโลก ชาวบ้านอำเภอหนองบัวร่วมกับหน่วยทหารสร้างฝายชะลอน้ำเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ติดตามรายละเอียดได้จากคุณพิพัฒน์ อรรถพุทธในข่าวท้องถิ่น
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวท้องถิ่นประจำวันอังคารที่ 24 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2558 ครับ กับการนำเสนอข่าวสาร และเหตุการณ์ของ 9 จังหวัดภาคเหนือตอนล่างครับ เรามาเริ่มข่าวแรกกันที่ปรึกษารองนายกรัฐมนตรี พร้อมคณะลงพื้นที่ตรวจติดตามโครงการที่ขอรับงบประมาณ เพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเร่งด่วนของประชาชนที่จังหวัดพิษณุโลกกันครับ พลตำรวจโทพิจารณ์ จิตติรัตน์ ที่ปรึกษานายวิษณุเครืองาม รองนายกรัฐมนตรีพร้อมด้วยนางสาวอัมพวรรณเจริญกุล ผู้ตรวจราชการสำนักนายกรัฐมนตรี เขตตรวจราชการที่ 17 ลงพื้นที่ติดตามโครงการที่ขอรับการสนับสนุนงบประมาณงบกลาง รายการเงินสำรองจ่ายเพื่อกรณีฉุกเฉิน หรือจำเป็นตามอำนาจของรองนายกรัฐมนตรี ในพื้นที่จังหวัดพิษณุโลก ที่ขอรับการสนับสนุนจำนวน 6 โครงการ วงเงินงบประมาณกว่า 8.6 ล้านบาท คณะได้เดินทางลงมาดูพื้นที่จริงที่จะดำเนินการในโครงการ 4 โครงการประกอบด้วย โครงการพัฒนาปรับปรุงและฟื้นฟูแหล่งน้ำแบบบูรณาการ ขุดสระหลวงบ้านห้วยบ่อทอง หมู่ที่ 5 ตำบลบ้านมุง อำเภอเนินมะปราง โครงการพัฒนาปรับปรุงและฟื้นฟูแหล่งน้ำแบบบูรณาการ ขุดลอกคลองละคร หมู่ที่ 6 บ้านกรงเกรง หมู่ที่ 10 บ้านแหลมครก ตำบลนครป่าหมาก ไปหมู่ที่ 2 บ้านเนินกลุ่ม อำเภอบางกระทุ่ม โครงการปรับปรุงถนนดินพร้อมลงลูกรังสายลำเหมือง หมู่ที่ 7 บ้านกรงเกรงเข้าบึงตาด้วง ตำบลนครป่าหมาก อำเภอบางกระทุ่ม และโครงการพัฒนาปรับปรุงและฟื้นฟูแหล่งน้ำแบบบูรณาการ ก่อสร้างฝายถาวรคลองคู หมู่ที่ 5 ตำบลวังทอง อำเภอวังทอง ทั้งนี้ครับเพื่อนำไปประกอบการประชุมพิจารณาแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนตามความเร่งด่วนต่อไป